เทคนิคง่ายๆนะเพื่อนๆวันนี้ก็คือโทรหาลูกค้าก่อนยาวๆเลยเผื่อลูกค้าไปงานกฐินนะเผื่อจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาฝากเราด้วยนะสวัสดีเช้าวันหยุดครับเพื่อนๆวันนี้ก็50 ชิ้นนะวันนี้มาสายนะจะมีนะเรียงงานไว้ให้ผัดกันนะผัดกันวันนี้ตื่นสายนิดหน่อยแต่จัดไปครับวัยรุ่นวันนี้ตอนนี้ก็ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ 8:40 เต็มตู้เลยนะวันนี้เดี๋ยวคอดูครับวันนี้ว่าลูกค้าจะอยู่บ้านไหมจะส่งหมดไหมเดี๋ยวคอลุ้นกันนะครับผมจัดไปครับ จะ9 โมงแล้ววันนี้รถก็จะเยอะหน่อยนะเพื่อนๆดูดิ ตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้วนะเพื่อนๆคิวแรกร้านชาไข่มุก2 กล่องจัดไปครับผม จัดไปวัยรุ่นท้ายซอยอึ๊บ
อดิเรกอ่ะ
อึ๊บ แอนกระทะ <laughs> กระทะด้านในอยู่ข้างในนะพี่เขาน่าจะไม่ได้ต่อด้านมาอันนี้มาถึงบ้านนะไม่อยู่โทรไม่ติดจัดไปครับวัยรุ่นดูต่อไปนะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะลูกค้าบอกให้วางไว้บนชักโครกได้เลย ขอมาส่งครับผม นี่ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคิวต่อไปเป็นที่นอนครับวัยรุ่น แต่เป็นที่นอนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไอ้ที่มันครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันอันเล็ก อันนี้มันอันใหญ่เลยครึ่งหนึ่ง ได้นะวัยรุ่นจัดไป โอ้ย โอ้ย ถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้วพัสดุมาส่งครับผม เหมือนเดิมนะวัยรุ่นขาประจำอีกแล้ว ปึ๊บ2 อันนะครับคุณพี่ แล้วเพื่อนๆ คุณหมวยเล็กอีกแล้ว แต่ไม่เล็กนะจ๊ะ อ๋อ2 กล่องนะวัยรุ่น 3,000 บาทลูกค้าโอนมาให้แล้วเดี๋ยวยกไปไว้ให้ลูกค้าครับ ตอนนี้เผลอแป๊บเดียวก็เที่ยงแล้วนะเพื่อนๆ1 กล่องครับ 5,000 กว่าบาทครับลูกค้าไว้ใจครับ โอนตังให้ก่อนเลยครับเดี๋ยวเอาไว้ในบ้านให้ลูกค้าครับผม ส่งเสร็จแล้วปิดประตูบ้านให้ลูกค้าเรียบร้อยครับอีกไม่กี่คนเองจัดไปครับไปรุ่นบ้านนี้2 กล่อง สองไหมครับ มาแล้วครับเพื่อนๆมีของฝากมาอีกแล้ว วันนี้จะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะสองไม้ครับคอยดู เฮ้ยนอนอยู่เว้ย จะมารับไหมเนี่ย ฮะเองจะนอนอย่างเดียวใช่ไหม อันน้อง เฮ้ยวันนี้มารอเลยนะเอ๊ะมีคนมารอ ทาง นั่งรอแล้วไอ้โอ้โห พอเลยรถเป็นรอยโอ้โหเอ็งนั่งรอดีไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนๆโอ้โหเอาอีกแล้วถ้าเป็นรอยเลยเอาอีกแล้วเอาแน่นั่งลง นั่งลงรอ เอา วันนี้แกะไม้ให้เลยเอ็งค่อยๆกินได้ไหมเนี่ย โอ้โห เคี้ยวมั่งหรือเปล่าวะเนี่ย เคี้ยวมั่งหรือเปล่าวะเนี่ย วันหลังจะฉีกเป็นชิ้นเล็กๆให้แล้ว หมดแล้วเนาะ นั่งลง หมดเรียบร้อย ฮัลโหลลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย อะไรนะ ไม่ได้ยินเลย พูดดังๆนี่พี่พูดดังๆผมไม่ได้ยินเลย อะไรนะอะไรนะเอาแล้ววัยรุ่นคิดว่าผมจะโยนเข้าตะกร้าไหม เฮ้ย เข้าดิครับตะกร้าอยู่ใกล้ <laughs> ลูกค้าผมนี่ออกกะมาปุ๊บโทรมาหาผมปั๊บ บอกน้องเดี๋ยวพี่จะนอนแล้วนะ เออพี่นอนไปเลยไม่ใช่พี่จะโอนตังค์ให้ <laughs> เออโอเคได้พี่ได้ผมขอโทษที <laughs> โอนมาแล้วก็นี่เลยครับ นี่เรียบร้อยผมรถจอดไม่ได้ นี่ที่นอน เฮ้ย ชวาชวาชวา แล้วก็จอดปุ๊บนี่รถไปไม่ได้เลยนะเพื่อนๆก็จอดไกลหน่อย ขอมาส่งครับผม มีใครอยู่ไหมเนาะ คุณยาย อ้าวเหมือนจะงานเข้านะเนี่ย คิวสุดท้ายของเช้านี้แล้วนะเพื่อนๆเที่ยง26 นาที อู่ซ่อมรถ นี่เป็นไงอย่างสวยอะเพื่อนๆนะ วินเทจวินเทจใช่ไหมเป็นไง เป็นไงเป็นไง ของมาส่งครับผม เป็นไงเพื่อนเฟี้ยวมาเฟี้ยวมาเอา จบรอบเช้าครับเดี๋ยวไปรอคัดงานที่โกดังครับจัดไปครับวัยรุ่น
เพื่อนๆมาถึงโกดังพอดีเลยรถมาพร้อมกันเลยเดี๋ยวไปดูครับรอบบ่ายเยอะเปล่า
ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะเพื่อนๆแม่ขึ้นของเสร็จแล้ว20 บ้านนะไม่ค่อยเยอะนะ
เพื่อนจัดไปครับขาประจำสุดซอยอย่าไปยอมนะเพื่อนอย่าไปยอมนะ ว้าว มาครับวัยรุ่นยาง4 เส้นจัดไปครับ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะวัยรุ่น ถอยนะครับผมถอยดีครับ บ่าย 2:30แล้วนะเพื่อนๆนี่บ้านนี้3กล่อง ใกล้เสร็จแล้วแต่เดี๋ยวส่งอีกคนหนึ่งเดี๋ยวไปรับงานจัดไปครับวัยรุ่น แอนขับไปขับมานะเพื่อนๆจะบ่าย 3 โมงแล้วเดี๋ยวมาขึ้นของก่อน เฮ้วันนี้ได้ไปเที่ยวแน่นอนจัดไปครับวัยรุ่นวันนี้มีแต่กล่องใหญ่เลยนะเพื่อนๆมาขึ้นของที่นี่นะไม่ต้องกลัวเลยนะนี่ มีน้องๆคอยยกของให้ด้วย ดีอุ้ยหนักเลย ดีแล้วเอาไม่เอา อุ้ย บ่าย 3:10เองอ่ะเพื่อนๆนี่เลยครับ คืนของเสร็จแล้วดีนะมีน้องๆคอยช่วยยก เดี๋ยวไปส่งงานแล้วก็กลับโกดังกันครับผมตอนนี้ก็ 4 โมงแล้วนะวัยรุ่น ที่เดิมครับที่เดิมขาประจำ3 ลัง หนักซะด้วย แล้วก็มาวัยรุ่น คิวนะเพื่อนๆวันนี้ไม่น่าเกิน 4:30หรอกครับเชื่อผมเลย ใกล้เสร็จแล้วครับผม แอนตอนนี้ก็ 4:10นะเพื่อนๆปิดจ็อบคนสุดท้ายมา เอางานมาคืนลูกค้าเนาะ แล้วก็ รับของกลับไปด้วยเลย ก็คือวันนี้บริษัทลูกค้าปิด เขาจะซึบ เอาของมาให้เราเนาะ ตอนนี้ก็รับของเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆวันนี้ปิดจ็อบ 4:10นะเพื่อนๆวันนี้ก็เดี๋ยวเราก็กลับโกดังเอาของไปลงได้ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว